สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สรยุทธฟาดหน้าหงาย คนตามแขวะในเพจ เบื่อเรื่องไพรวัลย์ เจอถล่มจนต้องลบทิ้ง เป็นกระแสข่าวที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากสำหรับไพรวัลย์ วรรณบุตร อดีตพระวัดสร้อยทอง ตั้งแต่ก่อนสึกที่ถูกพูดถึงอย่างมาก กระทั่งลาสิกขาเพศสมณะจากการเป็นพระเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ด้านซินแสเข่งชนมทัศน์ หทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวงฤกษ์ยามของไพรวัลย์ ระบุว่าวันที่สึกนั้นปะทะกับดวงชะตา ส่งผลเหมือนกินยาพิษเข้าไป เกิดปัญหาความไม่สมหวังในชีวิต ความผิดเพี้ยนในการกระทำ เกิดมรสุมความวุ่นวาย สร้างความแตกแยก สับสน และไม่ปรองดอง ต่อมาในวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ทิดไพรวัลย์ วรรณบุตรได้แชร์ข่าวของซินแสเข่ง ที่ดูดวงของตนเอง พร้อมกับระบุว่า เลิกสึกหรือไม่สึกมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เลิกเสือกเห็นได้โดยทั่วไป โดยเฉพาะพวกหัวงอกที่ว่างงาน และลูกหลานไม่เอาใจใส่ดูแล ปล.ซินแสที่มีมารยาทและความรู้ เขาจะถือมากนะครับ คือเขาจะไม่ดูดวงใครมั่วซั่ว โดยเฉพาะที่เจ้าตัวไม่ได้ออกปากขอให้ดู จนกระทั่งช่วงค่ำทิดไพรวัลย์ก็ได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กโชว์รับประทานอาหารหลากหลายเมนู โดยช่วงท้ายของการไลฟ์ได้มีลูกเพจบอกให้ทิดไพรวัลย์ฝากธรรมะก่อนนอน เจ้าตัวจึงบอกสั้นๆ แบบจึงมากว่า ฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์ที่ไม่เสือกขอบคุณครับ และล่าสุดวันที่ 6 ธันวาคม 2564 สรยุทธ สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้แชร์ข่าวเรื่องดังกล่าวของทิดไพรวัลย์ที่มีปมดราม่ากับซินแสเข่ง ปรากฏว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์แนะนำสรยุทธว่า เสนอข่าวอื่นๆบ้างครับ เพจคุณภาพ ข่าวคุณภาพ ขอบคุณครับ ขณะที่สรยุทธก็ไม่รอช้าตอบกลับทันทีว่าเพจส่วนตัวครับ คำตอบฟาดขนาดนี้ทำเอาชาวเน็ตพูดถึงและแชร์ไปทั่วโซเชียล เพราะคอมเมนต์ดังกล่าวเหมือนเข้ามาแขวะ แต่ก็โดนตอบกลับแบบอ่านไปแล้วหน้าหงาย และพบว่าเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้ลบข้อความดังกล่าวออกไปแล้วด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์กระปุกออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ